ต่อไปก็จะเป็นเพลงรวมเนี่ยต่อไปก็จะเป็นเพลงรวมเพราะว่าตอนนี้
ค่ะก็
ท่านเจ้าวาดเออท่านเจ้าวาดก็
ชาวบ้านนะคะขอถ่ายรูปกับทางลุงช่างนะคะ
ดูแลเรื่องภัตตาหารกราบนิมนต์พระอาจารย์นะครับกราบนิมนต์พระอาจารย์ทุกรูปนะครับ
ก็ได้ความต้อนรับจากชาวบ้าน
ฉลองศรัทธาญาติโยมในการรับภัตตาหารเพล
เป็นอย่างดีนะคะ
มีสองจุดนะครับมีสองจุดนะให้พระอาจารย์ทุกรูปนะครับได้ ฉันภัตตาหารเพลในศาลาหนึ่งจุดนะครับแล้วก็อยู่ข้างโรงครัวหนึ่งจุดนะครับกราบนิมนต์นะครับผมกราบนิมนต์ เอาตอนนี้พระฉันเพลบาดนี้สิเฮเด้อบาดนี้ เออบอกก่อนสิเฮสิให้ล่ำร่วมสกอนเพลงหนึ่ง ถ้า เอาอ่อนซ่อนบ้านม่วงเนาะเอออ่อนซ่อนบ้านม่วง เอามารวมเลยเด้ออ่างข้างพ่อจะใส่เนาะอ่างข้างพ่อ มาเด้อ ไอติมเอาไว้ก่อนก็ได้เหลือไว้ให้นางล่ำข่อยแน่ก็ได้ดอกไอติมเนี่ย อาบ้านสอนฤาษี บ้านท่างามบ้านว่านบ้านว่านเอามาเสริมบ้านบานมาเสริมน้ำกันบ้านบานมาหน่อยก็ยังดีกว่าบ่มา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  มาสั่งสีสันน้ำกันบ้านบาน
มาเที่ยวชมแก่งเต่าน้ำสงครามน้องบ่องามผาเรือนรมน้ำท่าปลาอุดมดงหม้อทองผุดพองใส มีวิถีเหล่าเจริญแสนเพลิดเพลินเมื่อได้ไป น้ำตกตะไคร้งามไหลอยู่ไม่ไกลถิ่นบ้านจันทร์วัดป่าศิลาอาดพุทธศาสตร์ได้สืบสานสวยแท้และตระการลานหินกว้างน่าอัศจรรย์ แท้และตระการลานหินกว้างน่าอัศจรรย์วัดป่าสัทธารามเจดีย์งามหลวงปู่ทันหลวงปู่แป๊บศรัทธามันวัดดงไว้ได้บูชา บ้านม่วงมีตำนานที่สืบสานมานานดนก่อนชื่อจำปาน้ำพนมีผู้คนอยู่อาศัยร้อยปีที่ผ่านมาหลวงปู่ตาเผ่าผู้ไทยพลัดถิ่นจากแดนไกลทำใจนี้สืบสาน บ้านม่วงแด สวรรค์งามเชิดชันพันนารายณ์ของดีมีมากมายเชิญหญิงชายมาเที่ยวชมแก่งเต่าน้ำสงครามน้องบ่อน้ำผาเรืองรมน้ำท่าปลาอุดมน้องหม้อทองผุดพองใส มีที่เราเจริญแสนเพลิดเพลินเมื่อได้ไปน้ำตกป่าไทรงามไหลอยู่ไม่ไกลถิ่นบ้านจันทร์วัดป่าศิลา พุทธศาสตร์ได้สืบสานสวยแท้และตระการลานเห็นความน่าอัศจรรย์วัดป่าสัทธารามเจดีย์งามหลวงปู่ทันหลวงปู่แป๊บศรัทธามั่น ศิลปชีพพระแม่ไทยพระองค์ได้เสด็จทรงงานแปรพระราชทานที่บ้านจานถิ่นของเฮาผ้าปักและผ้าไหมและวิไลเครื่องปั้นดินเผาพระบารมีพระปกเกล้าชาวบ้านม่วงทุกถิ่นฐานอ่อนสอนบ้านม่วงเฮาตามที่เก่าแต่โบราณบุญพเวทบุญสงกรานต์บุญข้าวที่บุญบั้งไฟ มวนเอ้ยมวนเสียงพินกล่อมแดนดินถิ่นภูไทยเสียงแคนก้องดังไกลบ่าวสาวไหลมารายรำเสียงแคนกล่อมหมอลำสุขใจล้ำรายรำคลอเสียงพินกล่อมเสียงโตอ่อนแล้วอ่อนอีแล้วอ่อนมาเด้อมาใส่กันก่อนบ้านม่วงน้องไปบุญ
ตากล้องนะนี่ตากล้อง
ต่อยอด ต่อยอดเนาะมาเด้อ อันนี้ที่รับอยู่เนี่ยเป็นเงินที่ต่อยอด ต่อยอด ไปเรื่อยต่อยอดไปเรื่อย ให้มันได้แสนหนึ่ง แม่ขาว
ขาย่อ
เดี๋ยวฮอดแสนได้ปีนี้
นี่ ดูดิ ขาย่อ ขาย่อ
ต่อยอดเออแม่นางไว้
นี่
มาท่านแล้วยี่สิบบาท
มันย่อลงเองมัน
สาธุ นับนับไปนับมาผู้นับ ผู้นับตกใจเลย